Good morning ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จะมาสอยมะม่วงนะคะ มะม่วงก็เหลือไม่กี่ลูกนะคะ เพราะว่าเขาสุก <laughs> ก่อนหน้านี้แล้วเยอะแล้วเนาะ ก็เหลือบ้างนะคะ ให้เราเก็บนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านนู้น ค่ะ ที่เราจะจะสอยนะคะ ก็ลูก คุณผู้ชม ลูกข้างบน นี่ลูกนี้ สุกคาต้นแล้ว โอเค เราจะมาสอยเลยนะคะ มาอีหล่ามาถือนี่ให้แม่หน่อยแล้ว <coughs> นี่ จอดไปตรงนู้นแล้วลูก
ไม่ถึง
เออ จอดไปตรงนู้นตรงนู้น คุณผู้ชมว่าลูกเบลเลอร์เลยค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ของเรา ปุ๊บ จริงๆแล้วเป็นลูกเยอะอยู่นะคะ ปีนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็ร่วงบ้าง เออ แล้วก็ญาติมาเก็บเอาบ้างนะคะ โอ้ โชคดีจังเลย อึ๊บ ตั้งแต่ปลูกเขามานะคะ คุณผู้ชม เพิ่งจะได้กินลูกสุก ปีนี้แหละ เพราะว่าเราไม่เคยมาหน้า หน้านี้เลยนะคะ แต่ว่าเคยกินลูกดิบอยู่ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ อุ้ย ถอยไม่ได้ มานี่มาตรงนี้แล้ว มาสองนะคะตรงนี้ นี่นี่นี่
โอ
คุณผู้ชมลูกเบลเลอร์เลย
้
นี่มันก็จะหวานมากๆเลย เพราะว่ามันสุกคาต้นนะ คุณผู้ชม ลูกเบลเลอร์เลย
หวานจริงเหรอ
สวยไหม สวย ค่ะ เราก็เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปดู ด้านนู้น สวยไหมคะ นี่ภูมิใจมากเลยอะ มะม่วง อ่า ที่เราปลูกเองนะคะ แล้วก็ได้กินทั้งสุกทั้งดิบ ได้สอยเอง โอ้ ภูมิใจ เราไปสอยไปทางนู้น เอานี่วางไว้ก่อน คุณผู้ชมคะ ลูกนี้ก็ใหญ่อยู่แต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่ ยังไม่ ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวจะเอาลูกนี้ อืม เอาสอยให้หน่อยลูก
เอาเก็บไปเลย
อ่ะ สอย
อือ เอา
สอยได้ไหม ปุ๊บ นี่ นี่
ก็ไปกับได้มันต้องรุนอ่ะ
อึ๊บเดี๋ยวเอามาดูสิมันเอาลงมาดู
อย่าได้เลย
นี่ ก็แก่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
ยางมันออกมาเลย
ค่ะเดี๋ยวจะเอา เอาไปอะไรนะเอาไปบ่มนิดนึง
โอ้ หนัก
โอเคค่ะ โอเคเดี๋ยวเราเอาสองลูกก็พอวันนี้อืมมันแดง
ว้าว
เหลืออยู่ ประมาณสี่ห้าหกลูกนะคะคุณผู้ชมบนต้น โอเคเดี๋ยววันหน้าค่อยสอยใหม่เนาะขอบคุณนะคะ
มันไม่เจอมัน
ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็เก็บลูกมะม่วงมาได้สองลูกนะคะนี่น้ำดอกไม้นะคะสองลูกนี้นะคะส่วนอันนี้คือเขียวเสวยนะคะอันนี้เก็บเมื่อคืนนี้นะคะที่อีกต้นหนึ่งนะคะ ค่ะก็มีความภูมิใจมากนะคะที่ ได้กินนะคะ มะม่วงที่สุกจากต้นของต้นของตัวเองนะคะที่ปลูกด้วยมือของตัวเองภูมิใจมากค่ะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าปกติแล้วไม่ได้กลับมาช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงที่เขาสุกนะคะ เคยกลับมาก็ตอนที่เขาเป็นลูกเล็กๆอยู่มันก็เปรี้ยวนะคะมีปีนี้นะคะปีแรกนะคะที่ได้กลับมากินเนาะนะคะก็อยากจะ <laughs> แชร์เพื่อนๆนะคะ ภูมิใจนะคะที่มีต้นมะม่วงนะคะเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทำด้วยมือของเราเองอ่ะมันมีความภูมิใจมันอร่อยแบบ ลึกซึ้งเข้าไปในหัวใจนู่นนะคะมีความภูมิใจที่ <laughs> ที่ทำได้เองนะคะปลูกเองได้กินเองนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะอันนี้จะเอาบ่มก่อนนะคะอันนี้เดี๋ยวเออก็ให้เขานิ่มนิดนึงเดี๋ยวก็ ปอกนะคะส่วนอันนี้ก็จะปอกกินเลยนะคะกำลังห่ามค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ